คำจำกัดความ
รู้ไหมว่าการพูดอย่างนี้ได้เป็นการจุดประกายให้เพื่อนๆเนี่ยใส่ร้ายเรามากขึ้น
นะครับ นั่นแหละเป็นคนพูดไม่เยอะเยอะไหมไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ
เป็นคนพูดค่อนข้างเยอะ
นั่นแหละครับ ครับ
บ้างแต่ไม่มากนักโอเค
บ้างแล้วก็ อย่างเงี้ยแหละครับ ขยันหรือเปล่าก็บางทีก็ขยันบางทีก็ขี้เกียจครับไม่รู้อารมณ์ตัวเองเหมือนกัน
ขยัน
บางเช้าตื่นมาก็ขี้เกียจครับขี้เกียจลุกบางเช้าตื่นมาก็อยากลุกครับ
สรุปแล้วว่า
เกี่ยวไหมเนี่ย
บอสเป็นโรคอารมณ์แปรปรวนอ่ะโอเค
ครับเนี่ยเป็น ไม่รู้พูดอะไรอ่ะ
Grape หนูไม่ต้องมองหน้าบอสเราก็เขียนก็ได้
พูดไม่รู้เรื่อง
พูดไม่ค่อยรู้เรื่องนะโอเคเด็กบ้านนี้พูดไม่รู้เรื่องทุกคนเลย
ครับ แล้วก็ รู้สึกว่าตัวเองจะมาสมาธิสั้นนิดนึงครับ แล้วก็นั่นแหละพูดไม่รู้เรื่อง พูดเหนื่อยเกี่ยวไหมเนี่ย
พูดเหนื่อย
ครับ แล้วก็
พอแล้วพอก็ได้แล้วครับ
ครับ
เริ่มเครียดละเริ่มเครียดละ วันนี้เราออกกิจกรรมเราสบายๆไม่ให้เครียด
นั่นแหละแค่นี้ครับ
โอเคนั่นแหละมาเลยครับใครเสร็จแล้ว
ยืดยืดแล้วก็คลาน แล้วเขาจะ เลื้อย บัดดี้
เอ๊ะทำไม Grape เขียนสั้นจังอ่ะ
บัดดี้
อ๋อบัดดี้เราจะไม่ว่ากันใช่ไหมโอเค บอสเป็นคนน่ารักมาก หล่อด้วยนะ โอ้โห แฟนคลับข้างนอกบอสก็เยอะนะ เยอะเยอะมากเลยนี่มีคนฝากหมอมาขอลายเซ็นด้วยเนี่ย
ไหนบัดดี้น่ารักค่ะ
หมอจะคิดนายหน้าแล้ว รวยเลยเนี่ย พูดไม่รู้เรื่องพูดอะไรก็ไม่รู้เด๋อ พี่บอก <laughs> ลำเอียงรักนิวมากกว่า Grape
บัดดี้อ่ะ
จุดนี้คืออะไรเจ๊ไม่เข้าใจ
อ่า